วันนี้มากินหมี่ขาวแห้งครับทุกคน บะหมี่หมูขาว หมี่ขาวแห้ง มาปรุง ใส่พริก <laughs> มาทุกคนมา ใส่พริกป่น นี่เนาะ ถ้าแห้งก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้ำส้มใช่ไหมครับทุกคน มีขาวเส้นเล็กครับ กินแล้วไม่อ้วน แล้วก็น้ำซุปนะ น้ำซุปร้อนๆ หน้านี้มะม่วงสุกทุกคน อย่าว่ากันเด้อ แมลงวันมันมากับมะม่วงสุก แล้วเขาก็เอาพวกขี้ไก่มาโรยไร่อ้อย ขี้ไก่มาโรยไร่อ้อยอะทุกคน หมูแดง หมูแดง วันนี้กินเส้นหมี่ <laughs>
วันนี้ไม่มีลูกค้าเข้าเลยตะเกียง
อร่อยครับทุกคน
เงียบ ลูกค้าก๋วยเตี๋ยวเยอะ
เติมเปรี้ยวหน่อย เติมเผ็ดอีก เติมหวานด้วย เปรี้ยวเผ็ดหวาน กินไปปรุงไป มีบางวันนะครับ กินแบบไม่ปรุงน้ำใส อร่อยมาก กินไปประมาณครึ่งชามจะหมดแล้วเราค่อยมาปรุงนะครับ อยากกินรสจัด แต่แรกๆเราก็กินแบบธรรมดาไป ไม่ได้ปรุง แต่มาปรุงทีหลัง ตอนใกล้ๆจะหมด ปรุงแบบแซ่บๆเลยอ่ะ <laughs> คือเรามีอารมณ์แบบว่าใครเคยเป็นเหมือนผมบ้างอ่ะเวลากินแล้วตอนแรกๆไม่ปรุงกินประมาณเกือบหมดอ่ะบางทีเกือบหมด แล้วค่อยมาปรุงเพราะว่าอยากกินรสจัดแต่สงสารกระเพาะไง คือบางทีเราแบบหิวๆมาเราไปกินรสจี๊ดจ๊าดเผ็ดมากๆมันแสบท้องใช่ไหมผมก็เลยแบบ กินไปก่อนประมาณครึ่งชามแล้วค่อยปรุง <laughs> ใครเคยทำเหมือนผมบ้างคอมเมนต์มาครับ อืม เดี๋ยวคลิปยาวไป โชคดีเหมือนกันทุกคนนะสวัสดีครับ